สาวสาวสาว เอ้ยแล้วครับ
โอ๊ย หนักอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยเจ็บขา โอ๊ยลุงช่วยหนูหน่อยลุง มาช่วยหนูหน่อย โอ๊ย โอ๊ย ทางอะไรลำบาก โอ๊ย
มึงขุดตรงไหน
มึงก็ลงไปซะอีห่า
พ่อนกับพ่อน
โอ๊ย เปล่าย่างคืออีนี่ก็ได้เฮ้ยลองยังไงเนี่ย
เออยังจังเลิกค่ะ
เปล่าไหม อีซานี่ ปลาฉันมาอะไรอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยรอฉันด้วย
อีหอย
รอฉันด้วย
เอาเอาอีหลีตัวน่ะ
เดี๋ยวดิ พอแล้วพอแล้วมึงจับแม่มึงจับแม่มึงจับแม่ มึงจับแม่เอาแม่เอาแม่เอ้ามึงหนีมึงนะ ไป ไป ครูจ๋า